เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะซึ่งวันนี้ โยมยาย จากบ้านหลักเขตนะ ได้นิมนต์มาให้ทำที่ทำทางให้คือที่บริเวณตรงนี้ ขายไม่ได้นะมาหลายเดือนหลายปี อยู่ที่สี่แยกกระสังทางเข้าไปบุรีรัมย์ นะเลยสี่แยกกระสังมาหน่อยเดียวนะ ติดถนนสี่เลน มีเนื้อที่ประมาณ 332 ตารางวา นะก็ถือว่าเป็นที่ใหญ่พอสมควรนะ ใกล้ๆกับสี่แยกกระสังใกล้ๆกับโรบินสันบุรีรัมย์ นะที่ตรงนี้ นะโยมยายให้มาทำที่ให้มาเหยียบที่ให้ เพราะขายไม่ออกนะก็ได้มาสงเคราะห์ทำสถานที่ให้ นะเราจะเห็นว่าเป็นสถานที่ใหญ่โตสวยงามพอสมควร นะติดถนนสี่เลน นะอยู่ในตัวจังหวัดบุรีรัมย์ในตัวเมืองบุรีรัมย์ นะก็ได้ประกาศขาย ในราคา 5,500,000 นะก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ นี้ได้เลยนะ ติดต่อเข้ามาสอบถาม จะซื้อสนใจ เราจะเห็นว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในเมือง นะติดโชว์รูมนิสสัน นะติดกับ ที่ขายรถไถ ใกล้ๆกับสี่แยกกระสัง ก็มาดู ถนนสี่เลนตรงข้ามกับบุรีรัมย์เชียงกง บริษัทรถฟอร์ด ปั๊มปตท.แถวนี้ แล้วก็มาดูมาชมสถานที่ วันนี้ก็ได้มาทำที่ให้โยมยาย นะมีที่อยู่ตรงนี้ขายไม่ได้นะมีความประสงค์จะขายก็เลยมา อนุเคราะห์มาทำที่ให้นะ ใครไม่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามราคา ขอให้อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาทุกคน